เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นพระศิวะ ของแท้ ของแท้นะครับนะคือของจริงลงมาอยู่ในร่างของมนุษย์แต่ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาเป็นมนุษย์ต่างดาวอันนี้ข้อมูลผมมีเท่านี้เลย แล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยปากเขาร่วง ใครกวนประสาทเขาวันนี้เอ้ยใครกวนประสาทเขาอ่ะเขาเคยบอกว่าไอ้ควายแค่อุทานไป คนนั้นกลายเป็นควายเลย แล้วตอนนี้อยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง นะวันนี้ก็ต้องฝากทุกคนอย่ากวนประสาทเขานะครับ ท่านกลายร่างทันทีนะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมถามพี่ก่อนที่พี่มาหาผมอยากเจอผมวันนี้พี่เป็นใครเป็นอะไรยังไงพี่แนะนำตัวเองก่อน
ผมเป็นพระศิวะ ลงมา อวตารมา ก็มาช่วยโลก เรื่องที่ว่าน้ำจะท่วม
อืม
แล้วก็แม่ผมเป็นมนุษย์ต่างดาว
อืม
ก็คือว่า ป้องกันตัวเองด้วยที่เป็นมนุษย์ต่างดาว
แล้วแล้วพ่อพี่เป็นมนุษย์ต่างดาวไหม
พ่อผม น่าจะเป็นคนธรรมดาครับ
อ๋อเป็น
รู้รู้แต่แม่
เป็นคนฐานะยังไงมีเงินมีทองร่ำรวยหรือยากจนหรือเป็นคน
พ่อผมเป็น เจ้าสัวครับเป็นเจ้าของโรงงานอภิทุนท่าจีน
อืมเป็นเจ้าของโรงงาน
ครับผม
แล้วแล้วพ่อกับแม่พี่ทุกวันนี้ยังอยู่ด้วยกันไหม
ก็อยู่ด้วยกันครับ
ยังอยู่ด้วยกัน
ครับ
คือแม่พี่เป็นต่างดาวต่างดาวอยู่ที่โลกหรือพ่อพี่ไปอยู่นอกโลก
อยู่ที่โลกครับ
แม่พี่ก็อยู่อะ
อยู่ครับ
จริงมาก แล้วตัวพี่อะรู้ได้ยังไงว่าแม่เป็นมนุษย์ต่างดาว
ก็ตอนเด็กแม่ผมพาขึ้นไปบนดาวครับ
เคยขึ้นไปมาแล้ว
ขึ้นไปมาแล้วครับ
พี่ขึ้นไปยังไง
ก็จะมีไฟส่งมาคล้ายๆไฟฉายครับ แล้วเราก็จะดูดตัวเราขึ้นไป
อ๋อแต่พี่ไม่ได้ถึงขั้นขับยานเคยขับยานไหม
ขับยานนี้ขึ้นไปขับข้างบนครับ ขับได้กับพวกเพื่อนๆที่อยู่บนดาว
พี่เคยขับยานอวกาศอะนะ
ครับ
พี่เล่า สภาพของยานอวกาศให้ผมดูหน่อยยานอวกาศเป็นยังไงหน้าตาของยานอวกาศเป็นยังไง
ที่ผมขับเนี่ยคล้ายๆที่โฆษณาอะไรอะ โฆษณาโทรศัพท์ สี่จี หรือ ห้าจี ของ เอ ไอ เอส อะที่ที่
อ่าอ่า
ที่เป็นรูปร่างแบบนั้นอะ
เอาเอาขอกระดาษกระดาษปากกาหน่อย กระดาษปากกาเอามาวาดหน่อยสิผมอยากรู้ว่ายานอวกาศมันหน้าตาเป็นยังไงแต่พี่เคยขึ้นไปขับมาแล้ว
มันมีหลายอย่าง
มีหลายรุ่นด้วย
แล้วเคยมาลงที่หนองบัว ตำบลบัวตะเคอราชบุรีเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว นั้นเป็นยาน
เป็นยานอันนั้นยานใคร
อันนั้นยานเมียผมครับ
ฮะ
ยาน
ยานเมียพี่
ครับ
ทุกวันนี้พี่มีเมียแล้ว
ก็มีเมีย มากมายครับ เมียเยอะ ก็คือ ก็จะเอาลูกมาช่วยอย่างเงี้ยเขาต้องการเด็ก
อ๋อมีเมียเยอะ
เขาต้องการเด็กมาช่วยชาติบ้านเมืองเงี้ย
เหรอในนี้มีใครเป็นเมียพี่ไหม
ในนี้ไม่มีครับ
ไม่มีนะเอาพี่พี่วาดผมฝากวาดยานอวกาศให้ผมดูหน่อย ขอแบบเอาแบบเหมือนเหมือนหน่อย เวลาพี่ขึ้นพี่ขึ้นทางไหน
ก็ขึ้นนั่งบนนี้เลยครับ
ไม่ขึ้นอ่ะคือขึ้นทางหัวหรือว่าขึ้นทางด้านข้าง
อ๋อไปอย่างนี้เลยไป
แล้วแสงมาดูดขึ้นไปเงี้ยเหรอ
อ๋อเวลาขึ้น
ใช่ใช่ขึ้นยานอ่ะขึ้นยานอ่ะ
อ๋อขึ้นมาก็ ขึ้นธรรมดาเนี่ยครับขึ้นเหมือนรถนี่แหละ มันจะมีที่นั่ง
อ๋อเปิดประตู แล้วก็นั่งใช่ไหม
เออมันไม่มีประตูหรอกมันใส่แบบหน้ากาก
อ๋อแล้วเราใช้เป็นพวงมาลัยใช่ไหม
ใช้ พลังขับ
เฮ้ย
จิตนึกแล้วมันก็ไปเลยปั๊บปั๊บปั๊บ
แปลกมากเลยนะล้ำ
ครับ
ล้ำมากอ่ะโอเคพี่เคยไป
เออ
อวกาศมาตอนกี่ขวบนะ
ประมาณสามสี่ขวบ
สามขวบ
ครับ
ที่พี่ขับยานอวกาศคือ สามขวบ
นั่นสามขวบครับ เพราะว่าสามเพราะว่าสามขวบเนี่ยผมอยู่ในที่ประท้วงสิบสี่ตุลาที่ว่า
นี่ ฮันนะ
ไปกับกูผม
สามขวบ
ใช่ครับ สิบสี่ตุลาที่เขาประท้วงกัน ตอนนั้นอ่ะ ปีสองพัน
สามขวบตอนนั้นพี่ทำอะไรเดี๋ยวก่อน
สองพันสิบหกอ่ะ
พี่ทำอะไรสามขวบ
ก็เป็นเด็กนี่แหละผู้ใหญ่พาไปก็ไป
อ๋อเป็นแค่ผู้ใหญ่พาไปแต่ไม่ได้ไปประท้วงกับเขาไม่ได้ไปเย้ยวเย้ยวกับเขาแค่ผู้ใหญ่พาไป
ครับ ไม่ไม่ประท้วง ใช่ใช่ ผู้ใหญ่พาไป
อ๋อ เอาเอาผมผมกลับกลับมาเรื่องก่อนคือตอนเนี้ยพี่เนี่ยเป็นพระศิวะแหละของแท้แน่พี่บอกก็แท้แน่
แท้แน่
อ่าตัวแม่เป็นมนุษย์ต่างดาว
ครับ
นะตัวของพ่อเนี่ยเป็นเจ้าสัว
ครับ
ถูกไหม อ้าวแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าพี่เป็นของแท้พี่พี่มีพลังอะไรพี่สามารถทำอะไรได้บ้าง
ตอนนี้ต้องติดต่อแม่ผมก่อน เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้เจอแม่มาสามสิบปีแล้ว
อ่าเพราะอะไร
เพราะว่าทีแรกผมอยู่กับแม่ผมที่บางปิ้ง มหาชัย แล้วผมมาราชบุรีมารับลูก
อืม อ่า
แล้วตั้งมารับลูกเนี่ย ผมก็ไม่ได้กลับเลยจนวันนี้เกือบสามสิบปี แล้วผมไปตามหาแม่ผมเนี่ยผมหาแม่ผมไม่เจอ ไม่รู้ว่าเขาย้ายบ้านไปอยู่ไหนก็ต้อง ก็อยากจะ ให้ช่วยตามหาแม่ด้วย
ย้าย
เราเราเราย้อนถามมานิดนึงครับเรารู้ตัวเราเป็นพระศิวะตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่เกิดหรือว่าไงฮะ
เออ
ประมาณเกือบปีนะครับว่าตัวเองเป็นพระศิวะนะ
ตอนเรารู้เมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าเราเป็นพระศิวะเมื่อไหร่
รู้เมื่อไหร่รู้เรารู้เมื่อไหร่
ไม่ถึงปี
ถึงที่ผ่านมาเนี่ยนะแล้วก่อนหน้านี้เรารู้ไหม
อืม ก่อนหน้านี้รู้ในนามเขาว่าบางคนเป็นพระนเรศวรแต่จะจริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ
ไม่ที่เรารู้เราเรารู้จินตนาการเองหรือว่ามีการฝันหรือยังไง
มีมีคนมาเรียก
อ่ามาเรียกว่า
ว่า
ว่าพระนเรศวรอะไรอย่างเงี้ย
มาเรียกตัวเรา
อืม
ในฝันหรือว่ามาเรียกจริงๆใครเป็นคนมาเรียกคนเป็นคนมาเรียกอ่ะ
เรื่องจริง ก็ คนเรียกก็ เอ่ยชื่อเขาได้ว่า
เอา เอาตามสมมตินามสมมติพอคุณอะไรอ่าคุณเออ่ะใครเป็นตำแหน่งอะไรทำงานอะไรอ่ะ
เราสมมติ อ๋อ
ไม่ต้องพูดชื่อจริง
ไม่
เป็นพิธีกรดังอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพิธีกรดังช่อง
อืม
เอา
ตลกเขาเป็นตลก
เขาเป็นตลก
ตลก
อืม
ช่อง